สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ก็ผมพามาชมนะความคืบหน้าครับผมในการสร้างบ้านครับผมนะ เสาสิบหกต้นครับผมนะเนื้อที่ร้อยสี่สิบตารางวาครับผมนะ สามห้องนอน หนึ่งห้องโถง หนึ่งห้องนั่งเล่นหนึ่งห้องน้ำครับผมนะ นะครับดูก็ดูความคืบหน้าครับผมใช้เวลาในการก่อสร้างครับผมนะ ประมาณสี่สิบวันแล้วครับผมก็คือเดือนเศษนะ ดูที่ว่าทำอะไรไปบ้างนะครับผมตอนนี้นะนะครับผมนะ ดูใกล้ๆกันนะครับ ตอนนี้ก่ออิฐครับผมนะก่ออิฐห้องครับผมนะ ก่ออิฐห้องนะครับผมนะ ก่ออิฐห้องติดหน้าต่างครับผมตอนนี้นะ ดูครับผมนะสามห้องนอน แล้วก็ ขึ้นเสาห้องน้ำครับผมนะเทคานคอดินห้องน้ำครับผมตอนนี้ นะครับ ดูด้านในกันนะครับ
เออเดี๋ยวจะทำบ้านเหล็กให้หน่อยนะ
ติดประตูครับผมนะ
บ้านเหล็ก
ติดประตูห้องโถง
เอาเอา เอาดิตรงกลางเลย เราว่าทำบ้าน
ครับติดประตูห้องโถงแล้วนะครับตอนนี้นะ
ทำบ้านเหล็กเลย
ส่วนในห้องนอนครับผมนะ ในห้องนอนมีการใส่ หน้าต่างเรียบร้อยครับผมหน้าต่างนะ
มันจะทำไหมเนาะ
ใส่หน้าต่างครับผม
ตรงกลางเลย ไม่หัวเราะเอาดิ
ใส่หน้าต่างครับผมหน้าต่างนี้บานหนึ่งก็
ไปเอา
สองพันครับผมนะ หน้าบานบานหนึ่งสองพันได้ตัวนี้ เข้ามาตรงนี้ครับผมนะ เนี่ยสองพันนะบานหนึ่งสองพัน แล้วก็ใส่กรอบประตูครับผมนะใส่กรอบประตู ส่วน หน้าต่าง ห้องนั่งเล่นครับผมนะ ห้องโถง ห้องโถงตัวนี้อ่าบานนี้กับสี่พันนะตัวนี้ครับผมนะ ครับดูหน้าต่างนะ เป็นหน้าต่างกระจกครับพร้อมมุ้งลวดนะ อันนี้ห้องนอนนะครับ ห้องนอนเนื้อที่อ่าสิบตารางวาครับผมนะ สิบตารางเมตรโดยประมาณนะครับผมนี้ครับผมนะ ครับผมนะนี่หน้าต่างหนึ่งบานครับผมนะ แล้วก็อ่าปู ก่ออิฐบล็อกครับผมก่ออิฐบล็อก แล้วก็อ่า ติดฝ้าให้ติด กันศาสตร์ครับผมนะถักเหล็กติดกันศาสตร์ครับตัวนี้ ติดฝาบ้านนะครับผมตัวนี้นะดูครับผมด้านบนด้านล่าง นะครับ ส่วนห้องโถงยังมีการติดประตูใหญ่ครับติดประตูใหญ่แล้วนะครับผม นะติดประตูใหญ่ นี่ห้องนอน ครับเริ่มติดประตูครับผมนะเริ่มใส่หน้าต่าง นะครับผมนะ ส่วนตรงนี้เป็น ห้องนั่งเล่นนะครับผมนะยังไม่เรียบร้อยตอนนี้ครับยังไม่เรียบร้อย ห้องน้ำก็ยังไม่ได้ก่ออิฐบล็อกนะครับตอนนี้ฮะ เดี๋ยวพาชมรอบๆบ้านนะครับอืม ดูครับรอบบ้านนะทีนี้รอบบ้านนะ
นี่มันกระดาษสี เดี๋ยวทำแบบ ไม่ได้ก็จ่ายมันไปก็เป็น
ไม่ง่ายนะเนี่ย
เยอะเถอะ
ใช้เวลาไปเดือนกว่านะครับผม
ยายูทูบก็ใช้ไม่ได้เนี่ยยูทูบช่วยยกมันก็ไม่ได้
ใช้เวลาไปเดือนกว่านะครับผมนะ ก็ประมาณประมาณสามแสนกว่าแล้วตอนนี้ครับผมนะ เนื้อที่ร้อยสี่สิบตารางวาครับผมนะสามห้องนอน ดูนะครับผม นี่ดูด้านหลังนะครับดูด้านหลังนะ นี่ด้านข้างครับด้านข้าง ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ